เอาละ มาวันในที่สุดก็ถึงเวลาอันสมควร ที่เราจะได้เล่นจี้ใหม่ หลุมดำ Dimension เวอร์ชัน Dark ซึ่งเราจะเล่นสองสายนะ ก็คือสายวิก ก็คือใช้เป็นเครื่องขยายสนามแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อที่จะขโมยเกาะของฝั่งตรงข้าม ถ้าขโมยเกาะฝั่งตรงข้ามเนี่ย เราจะมีโอกาสจบ เอ่อ ทัวริซึมได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมาเป็นแนวล้มละลายโดยตรงเลยก็คือใช้แกนแม่เหล็กเลือด ซึ่งสายนี้เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราไม่มีเมืองผุด ถ้าเกิดเจอ พวกสายวิกจ๋าแล้วเมือง อ่า เราก็สู้เขาไม่ได้เลยนะ หรือถ้าเกิดเจอคนที่พกพวกอะไรเนรเทศมาแล้วก็ตาย หรือถ้าเจอพวกของกันวิกทั้งหลายแหล่แล้วก็ตายเหมือนกัน สายนี้เคลื่อน เคลื่อนย้ายหนักมาก เพราะงั้น แซบแน่นอน จะไม่มีอีกแล้ว ตกพื้นที่ตัวเองแล้วยืนเงียบ มันไม่มีอีกแล้ว หรือเปล่า เจอแอลโลนี่ ถ้าเจอแอลโลนี่ก็คือรับประกันแพ้นะ
ก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรก
เพราะว่า เอ้ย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  อาจจะพอสู้ได้อยู่นะ ก่อนอื่นก็ต้อง ทอยสองอุดพื้นที่วิกก่อน อุดพื้นที่วิกรายแรกก่อนเลยก็แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
ถ้าไม่กระโดดก็ติ๊กเบาๆทอยสอง สวยงาม
ของ
มาตรงนี้ ลุ้นทุกอย่างที่มีเนี่ย โอเค
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเค โอเค เอ้ย ยังไม่ได้รีออฟ อ่า จี้ จี้หลุมดำเลย
สร้างแลนด์มาร์คแล้ว double สิบสอง
อือฮึ สวยงาม อะไรติด แง้นติด โอเค เยี่ยมเลย แง้นติด มาตรงนี้ ทอยต่อติดไหม ไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อุ้ย ทอยต่อติดด้วย โอ้ ทอยสอง เอ้ย เกมอวยอยู่นะ ว่าบาปนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
อะละ โดดตกเมืองจะมีอะไรติดเอ่ย ไม่มี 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 อ๋อ อ๋อ มีอยู่ มีอยู่ โอเค งั้นมาตรงนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
สวยงาม คือเท่านี้พอเราตกเมืองเนี่ย โอกาสที่อะไรจะไม่ติดมันยากมากเลยนะ เพราะว่าเรามี skill เคลื่อนที่ตั้งสามอย่าง ก็มีแง้นของพี่กรณ์ มีเหาะเหินของโล่ drop อ่ะไม่มีโล่นี่หว่าอ่าเรืออวกาศ drop แล้วก็มีหลุมดำ โอ้หลุมละลายเลย เยี่ยม เอ้ย เจอเมอร์คิวรี
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มา เราค่อนข้างสู้เมอร์คิวรีอ่าเมอร์คิวรียากอยู่นะ ถ้าเกิดว่าของเขาเต็ม แต่ไม่เต็มเท่าไหร่ แปลกจังพออัด พอพออัดคลิปแล้วมัน มันมันไม่เจอคนของเต็มเลยเว้ย
สิบสอง
ตอนตอนที่ไปลองทดสอบความสามารถ อ่า จี้อยู่นี่โอ้โห น่ากลัวมากตัวที่เจอ
เจ็ด
เจ็ด เจ็ด เจ็ด ฉันทอยสองนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่
อย่างตัวของ Mercury เนี่ย เขามี skill เมืองผุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราสู้ไม่ได้เลยนะ ถ้าเราจะพยถ้าเราพยายามจะจบวิก กดขี้คู่ติ๊กสิบสองหรือไม่ก็สิบ
สิบสอง
เราฆ่าฆ่า Mercury ได้นะ แต่ว่าเราจะไม่ทำ อุ้ยตายแล้วกดผิด นั่นไง เอาแต่พูดไง นั่น เห็นไหม <laughs> skill งั้นเราติด เราจะหาทางจบ จบลายให้ได้นะ อยากจบลาย จะมาเก็บกุญแจด้วย เพราะเดี๋ยวจะไม่มีเวลาเก็บ เอา ดูดิ เห็นไหม มันขัดขวางการจบ victory เรามากเลย เราอาจจะต้องเปลี่ยนไปจบล้มละลายแทนก็ได้ อ่า เอาไงดี ทอยสาม กลับไปซ้ำ Mercury เลยนะ เราเปลี่ยนแผนกันดีกว่า ถ้าจะไปเล่น Victory เดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นจี้อีกเซตหนึ่ง อ่า เป็นจี้ดูดอีกตัวหนึ่ง มาตรงนี้เลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ขายไหม ตายไหม โอเค ล้มละลายแล้ว ต่อไปเราจะมารีหาออฟ มา หลังจากที่ไปรีออฟมาเรียบร้อยแล้ว ในที่สุดก็ได้ออฟที่อยากได้ ตกเมืองได้เงิน แล้วก็เปลี่ยนอันนี้ออก ใส่ดูดตัวนี้ เออยู่ไหนวะ อ่ะ ใส่ดูดตัวนี้เข้าไปแทน เท่านี้ เราก็จะสามารถจบ Victory ได้ด้วย เอาล่ะ รอบนี้เจอป้า ไม่อยากเจอป้าเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โหป้าไม่อยากโอ้ โห สู้ไงวะครับเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ อ๋ออันนี้ไม่ใช่แปนโอเคลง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  ถ้าอย่างนั้นอาจจะพอสู้ได้อยู่ ถ้าเราชิงพื้นที่ได้
สิบสอง
รอบนี้เน้นจบไว เน้นเน้นรีบจบ ไม่เน้นไม่เน้นอยู่ เพราะถ้าอยู่เนี่ย ตายแน่นอน double สี่สวย แต่จริงๆอยากได้สองมากกว่า เอาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูดเขาใน อ่ากดขี้คู่ห้าเดี๋ยวเราจะมาดูดเขาตรงนี้ ฮะ ถามจริง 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 โอ้ยโชคดีนะที่เขาไม่ถึงสิบสองอ่ะถ้าเขาถึงสิบสองเราชิบหายแน่นอน ทอยสิบสองไปก่อน
สิบสอง
เอาเงินหนึ่งจุดห้าเอ้ยหนึ่งจุดห้าแล้วก็ ทอยไม่ห้าก็หก
หก
โอเคสวย มาตรงนี้ ลุ้นแง้นเอ้ยแง้นออกสวยเลย ไว้ตรงนี้ อย่าให้เขาได้แปลงร่างถ้าเขาได้แปลงร่างเราจบแน่ มาตรงนี้เลย สร้างเมืองคู่ไว้ก่อนนะเพราะว่าเราอาจจะหาทางจบวิกได้เจอป้าต้องเล่นอย่างรัดกลุ่ม รัดกลุ่มเหรอ นั่น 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 นั่นเอาแล้วเอาแล้ว แต่ว่าที่ป้าเขาทับกันอยู่นิดนึงนะเพราะว่าอ่า skill ป้าเนี่ยมีมีคูณเมืองในตัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเอาคูณเมืองมาเพิ่ม อยู่ไหนวะอ่านี่ไงนี่ไง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย ฉันจะ save การนางฟ้าตอนโดนเธอโจมตี เราจะโดนแล้วนะโอเคโดนแล้ว เฮ้ยแต่หลุมดำเขาไม่ติด โคตรโชคดีเลยเว้ย สอง โอเค ดูดติดไหม ดูดติดมีอะไรติดอีกไอเรือโล่เรือโล่ติด กระโดดมาด้านหลัง ดูดเขาซ้ำ วองเอ่อ ไว้ตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทอยสองสามสี่ถ้าออกห้าก็คือตายเพราะงั้นเพราะงั้นเรา โอเค มาด้านหลังนะเพราะว่าเราจะได้มีโอกาสใช้แงนด้วย อะไรติดอีก ไว้ตรงนี้ หลุมดำเอ้ยเอ้ยอันนี้ติดอันนี้ติดอ่า อ้าวไม่ใช่เหรอ อ๋อมันเป็นเอฟเฟกต์ของ หลุมดำ ป้าเขาไปแปลงร่างป้าป้าเขาหนีเราไปแล้วนะ เราต้องตามไปกำจัดป้า แต่ว่าเงินไม่ออกเลยอะเสียดายเสียดาย
เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
โอ้โห โอ้ป้า ป้าป้ากราฟป้ากราฟป้ากราฟ อย่านะอย่านะป้ากราฟ อ่าโชคดีมากเลยนะเมื่อกี้ขังคุกเขาไม่ติดถ้าขังคุกเขาติดคือนะเตรียมตัวกลับบ้านเกิดสองสามสี่ ดูไปเลย ไว้แถวๆนี้ก็ได้ อ่าอะไรติดอ่ะ มีอะไรติดบ้าง ไม่มีนี่ขนาดเอาจี้เคลื่อนย้ายมาสามจี้มันยังไม่ออกสักจี้เลยนะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจคืออะไรวะ แล้วก็วางผิดจุดด้วยอ่ะนั่นไงโดนละ โดนละ น่าจะแพ้ป้าตามระเบียบ โอ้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 ป้าป้าป้าใจเย็นป้าโอ้โหโอ้อะไรออกบ้างวะเนี่ย แปลงร่าง ฮ่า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 อ๋อยังมีการนางฟ้าอยู่ ฮ่าฮ่าสู้ต่อเราต้องสู้ต่อสู้เขาสิว่าอีหญิง มาตรงนี้เราต้องหนีไปยังจุดที่ไม่มีป้าซะก่อน อะไรติดอะสร้างหลุมดำดึงฝั่งตรงข้าม หอเหินติดเหรองั้นมาแถวนี้เลย เพราะว่าป้าเขาสร้างแลนด์มาร์คได้ด้วยตัวเองไม่ได้ไม่มี ไม่มีหอเหินด้วย เพราะงั้นอ้าวชิบหายแล้วลืม ชิบหายแล้ว ไม่ไม่คิดว่าจะได้ทอยต่อวางแลนด์มาร์คเออวางหลุมดำผิดจุด อดเล่นเลย ถ้าวางอ่าหลุมดำถูกจุดเมื่อกี้คือเราจะเล่นต่อได้อีกนิดนึง เอ้ยแต่ว่า เขามีไอ้นี่เขามีหมัดเขามีหมัดเตะหมัดเตะดีไหมหมัดเตะออกโอ้ย ทำไมโลกช่างโหดร้ายเอ๊ะ นั่น เอ๊ะแต่ว่าเขายังไม่มีแลนด์มาร์คลายสาม เราต้องพยายามอยู่ในแลนด์ลายสามเข้าไว้ โอเค อ่าอ๋อยึดเมืองโอเค double สิบมีออกเกาะไหมมีอีกโอเค ทอยสิบสองแน่นอนสิบอย่าออกอย่าออกเออเยี่ยมเลยแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่ไม่เลือกไม่เลือกทอยหน้าหลัง ถ้างั้นทอยสิบสองไปก่อน สิบสิบก็ได้ถ้า double โอเค เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วต้องติดนะเออสวย ไว้ สองสองโอเค
ตาฉันแล้ว
อ่ากดขี้คู่อ๋อไม่ได้ไม่ติดเหรอ โอเคงั้นกดขี้ทอยสามห้า
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาตรงนี้ โอ้โหมันจะไม่มีอะไรติดให้จริงๆเหรอ ที่มาเนี่ยเพราะอยากเพราะอยากเงินนั่นแหละ แต่ห่อเหินออกเฉยเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
เพราะงั้นก็ห่อเหินไปก่อน ฮู้ ทอยต่อโอเคไม่เป็นไรทอยต่อไม่ออกไม่เป็นไร แต่ป้าเขามีเขามีจี้เตะเราอยู่นะเพราะงั้นก็ต้องระวังตัวเองนิดนึง
สิบสอง
อ่านไงนั่นไงแปลงร่างแล้วป้าเขาแปลงร่างแล้วโอ้โหโลมาแล้ว หนทางการชนะของเรา อยู่ที่ เขาไปด้านหลังแน่นอนนะ อยู่ที่ห้องฝึกซ้อม นี่ ป้าป้ายังไม่มีแลนด์มาร์คลายสามป้าทำอะไรเราไม่ได้ป้า เนอะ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  แต่ว่าเขาได้เตะเราซ้ำอีกแล้วนะ double สิบอีกต่างหาก ออกเกาะติดไหมออกเกาะติดมาเตะติดอีกโอ้มาก็
สิบสอง
อ้าว อ้าวเมื่อกี้มาเตะออกไม่ใช่เหรอ เออก็ใช่นี่ก็มาเตะก็ออกนี่ โอ้โหแล้วเขาได้เมืองเราไปแล้วนะ งั้นเราต้องไปจบ บิ๊กตรงไหนดีอะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าโจมตีเราได้ ขังคุกติดไหมอ๋อขังคุกไม่ติดเพราะว่า ติดพื้นที่ขี้มูกได้โปรดสิบสองโอเคสิบเอ็ดก็ได้ไม่เป็นไร มาตรงนี้ลุ้นดูดป้า ดูดติดงั้นติด มาตรงนี้แล้วลุ้นทอยต่อ เอ้ยลืมไปลืมไปลืมไปเลยว่าถ้าเกิดว่าอ่า skill ถ้าเกิดว่า skill ตัวเองไม่อ่าถ้า skill หัวกะโหลกไม่ติดจะไม่สร้าง โอ้โหโอเค ได้โปรดอย่าติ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 ดขอละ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  ไม่ติดเว้ย อ่าทำไงดีอะ ทอย ทอยทอยอะไรดีอะทอยเจ็ดเหรอ ทอยเจ็ดเหรอทอยเจ็ดได้ปะ อ่ะทอยเจ็ดก็ได้ อ่าทำไงดีล่ะทีนี้ มาตรงนี้ก่อน โห ไม่ติดอะ เอ้ยแต่หอเหินติดไปจบเกม โอ้ ไม่คิดไม่คิดว่าจะชนะป้าเลยเอาล่ะวันนี้ก็ไปก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วเจอป้าแค่ตาเดียวทำเอาไม่เหลือพลังงานอะไรเลย วันนี้ก็ไปละบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ อีกในอีกสักวันหนึ่ง